สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ ห้า ท่าการออกกำลังกายสำหรับ core muscle หรือว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมีความสำคัญนะครับ จะช่วยในเรื่องของการควบคุมหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวได้นะครับ จะป้องกันการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ท่าที่หนึ่งนะครับ เราจะชันเข่าในท่า all flow นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราจะยืดแขนซ้ายและเท้าขวาพร้อมๆกันนะครับ และเกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าและหายใจออกค่อยๆยืดตัว ในลักษณะนี้นะครับ พยายามเกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าดึงกลับมา หายใจออกเหยียด ดึงกลับมานะครับ เหยียดขาไปไกลๆที่สำคัญนะพยายามเขม่าหน้าท้องเยอะๆเลยนะครับ ตอนหายใจออก ต่อไปท่าที่สองนะครับ เราจะพิงลูกบอลนะครับในลักษณะนี้ ใช่ พิงเลย แยกเท้าอยู่ในระดับสะโพกนะครับ จากนั้นหายใจเข้าหายใจออกเขม่าหน้าท้องขมิบก้นและยกลำตัวขึ้นมานะครับ ดีมากค่ะฮึบ ค้างสักห้าวินาทีและค่อยๆเอาลง ที่สำคัญนะอย่าลืมเขม่าหน้าท้องพร้อมขมิบก้นนะครับ ท่าที่สามนะครับ เราจะชันเข่าในลักษณะนี้นะครับ มือทั้งสองข้าง วางบนลูกบอล อ่าจะเอามือประสานกันก็ได้ จากนั้นเราจะหายใจเข้า และหายใจออกค่อยๆกลิ้งลูกบอลไปด้านหน้า ให้รู้สึกว่า ลำตัวเราตรง เกร็งไว้ห้า วินาทีและค่อยๆดึงกลับ พยายามเกร็งลำตัวไว้นะคะ ไม่หลังแอ่นนะท่านี้ พยายามควบคุมหลังไว้ โอเค ต่อไปนะครับท่าที่สี่นะครับ เราจะทับลูกบอลเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกางขาให้กว้างๆกว่าหัวไหล่เล็กน้อย เพื่อการทรงตัวของเรานะครับ ถ้าใครแบบทำท่านี้ง่ายแล้วก็สามารถแบบเอาเท้าทั้งสองข้างชิดได้ แต่วันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ กางขาออก เอามือทั้งสองข้างไว้บริเวณหลังหูนะครับ จากนั้นเราจะหายใจเข้าก่อนนะคะ และหายใจออกค่อยๆยืดตัวขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ หายใจเข้า ออก ต่อไปนะครับท่าสุดท้ายแล้วนะครับทับลูกบอลเหมือนคล้ายๆท่าที่สี่เลยแต่ว่าเราจะทับทางด้านข้างลำตัวของเรานะครับ อ่าในลักษณะนี้นะครับอ่า ชุบ กางขาทั้งสองข้างออกนิดนึง อ่าเอามือซ้ายประคองได้ประคองอย่างเดียวนะครับไม่ออกแรงมืออีกข้างนะฮะจับบริเวณหลังใบหูนะครับจากนั้นเราจะหายใจเข้าและหายใจออกยืดตัว อ่า อีกสองทีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับห้าท่าที่แนะนำไปนะครับท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองแกนกลางไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่ามีอาการปวดตึงหลังหรือว่าปวดหลังนะครับสามารถเอาไปทำกันได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่กล้าทำนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ